เคยคิดจะทวงแค้นจากคนที่เคยทิ้งคุณไหม เขาชวนอดีตแฟนสาวมางานแต่งงานของเขาเพื่อแก้แค้น แต่สิ่งที่เธอทำกลับทำให้เขาหยุดหายใจ ความเจ็บปวดที่เขาคิดว่าเขาจะได้เห็นจากเธอกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถยอมรับได้ อย่าพลาดช่วงสุดช็อกที่ไม่เคยคาดคิดในชีวิตเขา ติดตามเรื่องราวนี้จนจบแล้วคุณจะรู้ว่าการแก้แค้นไม่เคยทำให้ใครได้ดี เขาชวนอดีตแฟนสาวชาวแอฟริกันมาที่งานแต่งงานของเขาเพื่อแก้แค้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากความผิดหวังในความรักครั้งก่อน เขาไม่เคยลืมการทิ้งเขาไปอย่างไร้เยื่อใย เสียงดนตรีในงานแต่งดังขึ้นอย่างยาวนาน แต่เขากลับรู้สึกไม่สบายใจเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เจ้าสาวของเขายิ้มอย่างมีความสุขแต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยความคิดที่หวานอมขมกลืน เสียงของแขกที่มาร่วมงานและการพูดคุยเบาๆทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องมาที่เขา จากมุมมองของเขา ทุกคนในห้องดูเหมือนจะรอดพ้นจากความไม่สบายใจที่เขากำลังเผชิญ จนกระทั่งเธอก้าวเข้ามา อดีตแฟนสาวชาวแอฟริกันที่เขาเคยรักและเคยเชื่อใจ เธอยืนอยู่ตรงประตูห้องโถง สายตาของเธอจ้องมาที่เขาด้วยความไม่เชื่อ เขาเห็นท่าทางของเธอที่เต็มไปด้วยความสงบ แต่ภายในนั้นแฝงไปด้วยความเจ็บปวด เขาพยายามจะอดทน รู้สึกขัดแย้งในใจ แต่เมื่อเธอก้าวเดินมาหาเขา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในขณะที่เสียงดนตรียังคงดังขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอใกล้เข้ามา มันเหมือนกับเสียงกลองที่เตือนถึงความหายนะ เธอเดินมาหยุดอยู่ข้างๆเจ้าสาวของเขา แต่ไม่พูดอะไร เธอแค่ยิ้ม แต่มันเป็นรอยยิ้มที่เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ เธอไม่ได้โกรธ แต่เขารู้สึกได้ถึงความเศร้าในดวงตาของเธอ ในช่วงที่เขาคิดว่าเธอจะต้องพูดอะไรบางอย่าง เธอกลับหันไปมองเจ้าสาวของเขา แล้วเธอก็ยื่นมือไปหานาง มันเหมือนกับว่าเธอไม่ได้โกรธเขา แต่เธอกลับรู้สึกสงสารเขามากกว่า เจ้าสาวของเขามองมือที่ยื่นมาและลังเล แต่ในที่สุด เธอก็จับมือของเธอ แล้วเธอพูดคำเดียวที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น ขอโทษ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศทั้งห้องเย็นลง ทุกสายตาหันมามองพวกเขา แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้นในหู แต่อย่างที่เขาไม่คาดคิด เมื่อเธอหันไปมองเขาอีกครั้ง น้ำตาของเธอก็ไหลออกมา ความรู้สึกของการแก้แค้นที่เขาเคยคิดจะทำกลับกลายเป็นความรู้สึกเสียใจที่เขาไม่สามารถบรรยายออกมาได้ เขากำลังเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเอง และรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เขาเคยทำให้เธอผ่านมา ในที่สุดทุกสิ่งในงานแต่งงานกลายเป็นหมอกควัน เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เคยเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้คือความเศร้าและการยอมรับความผิดพลาดที่เขาทำ เสียงหัวใจของเขาเต้นแรง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความรัก มันคือความเสียใจ เขายืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเขากลายเป็นเพียงภาพเบลอ เขามองเจ้าสาวของเขาที่ยืนอยู่ข้างๆ สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป เธอเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดที่แผ่กระจายไปทั่ว ในขณะที่เขาเฝ้าจ้องไปที่อดีตแฟนสาวของเขา เขากลับเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของเธอ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเคยมีร่วมกัน ความรักที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด เขาไม่เคยคาดคิดว่าแค่คำพูดเดียวจากเธอจะทำให้เขาเสียใจขนาดนี้ ทำไม เขาพึมพำ พยายามหาคำตอบจากตัวเอง แต่เธอไม่ได้ตอบ เธอแค่ยิ้มให้เขาอีกครั้ง ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเสียใจ แล้วเธอก็หันไปจากเขา เดินออกจากงานแต่งงานไปเงียบๆ เขายืนนิ่ง เหมือนกับว่าทุกอย่างในชีวิตเขากำลังพังทลายลง บรรยากาศในงานเริ่มเงียบลง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงพูดคุย ทุกคนเหมือนจะรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าถาม เจ้าสาวของเขาหันมองไปที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เขารู้ว่าเธอเริ่มสงสัย แต่เขาก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เขารู้แค่เพียงว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะทำสิ่งนี้ตั้งแต่แรก การแก้แค้นไม่เคยนำมาซึ่งความสุข มันแค่ทิ้งความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง เขาเดินไปที่มุมหนึ่งของห้อง พยายามหายใจลึกๆ แล้วมองออกไปข้างนอก เห็นแสงไฟจากถนนที่ส่องมาถึง ความเงียบที่แผ่ปกคลุมห้องทำให้เขารู้สึกเหมือนกับการสูญเสียบางสิ่งไป เขาหันกลับไปมองเจ้าสาวของเขา ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อน เขาเห็นความผิดหวังในดวงตาของเธอ เขารู้ว่าเขาต้องพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดของเขากลับติดอยู่ในลำคอ ไม่สามารถออกมาได้ เขาคิดถึงอดีต และรู้สึกได้ว่าทุกการกระทำที่เขาทำในวันนี้ทำให้เขาห่างไกลจากความสุขมากขึ้นทุกที เขาทำร้ายทั้งตัวเองและคนที่เขารัก ทุกอย่างดูเหมือนจะสูญเสียไปหมด เขาตัดสินใจเดินออกจากห้องนั้น ไปขอโทษคนที่เขาทำร้าย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถแก้ไขความเสียหายที่เขาได้ก่อขึ้นได้หรือไม่ เมื่อเขาก้าวออกไปข้างนอก เขารู้สึกเหมือนกับการสูญเสียบางสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต การแก้แค้นไม่ได้ทำให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ มันทำให้เขาเสียสิ่งที่เขารักไปหมด เขาก้าวออกจากห้องแต่งงาน เห็นแสงไฟในสนามหญ้าทางด้านนอก ความเงียบสงบทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่แปลกแยก เขาเดินไปตามทาง ใจเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกผิด เขาพยายามจะหาคำตอบ แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ในใจเขาทุกสิ่งเหมือนกำลังพังทลายลงทีละน้อย เสียงฝีเท้าของเขาดังในความเงียบ เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงการเดินทางที่ไม่รู้จบ เขาหยุดยืนที่มุมหนึ่งของสนาม สายตาจับจ้องไปที่ท้องฟ้า มันมืดมิดและไร้ดาว เหมือนกับภายในใจของเขาในขณะนี้ เขาหันกลับไปมองห้องแต่งงานที่เขาเพิ่งเดินออกมา ภายในห้องนั้น ความสุขที่เคยมีอยู่ดูเหมือนจะหมดไปหมด เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำไม่ได้ช่วยให้เขากลับไปหาความสุข มันแค่ทำให้เขารู้สึกได้ถึงความสูญเสีย เขารู้ว่าคำขอโทษที่เขาต้องการจะพูดในวันนี้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ มันจะไม่ทำให้ความเจ็บปวดหายไป มันจะไม่ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากคนที่เขาทำร้าย เขามองดูท้องฟ้า รู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังยืนอยู่บนเส้นขอบของความสูญเสีย ไม่ว่ากี่ครั้งที่เขาพยายามหาทางกลับ เขาก็ไม่สามารถแก้ไขความผิดพลาดที่เขาทำไว้ได้ ความรักที่เคยมีอยู่ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกผิด รู้สึกหดหู่ ในที่สุด เขากลับไปห้องแต่งงาน แต่สิ่งที่เขาค้นพบกลับทำให้เขาใจหาย เจ้าสาวของเขาหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอย ไม่มีคำอธิบาย เขารู้ว่าเขาเพิ่งทำพลาดไป การแก้แค้นไม่เคยทำให้ใครได้ดี และตอนนี้เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียที่เขาก่อขึ้นเอง ท่ามกลางความมืดที่คลุมทุกอย่างไว้ เขาค้นพบเพียงความเสียใจและการยอมรับว่าไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เขาทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง และเดินออกไปจากชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมา เขาเดินไปอย่างไร้ทิศทาง ไม่มีจุดหมาย ไม่มีแผนที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งที่เสียไป แต่เมื่อเขาก้าวออกจากห้อง มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบได้หายไปจากสายตาของเขา ทุกสิ่งที่เขาเคยสร้างขึ้น ทุกความสัมพันธ์ ทุกความหวัง ถูกทิ้งไว้ในอดีต เขาเดินไปตามถนนที่เงียบสงบ ไม่สามารถได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงลมหายใจของตัวเอง หัวใจของเขายังคงเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความสุข แต่เป็นการเต้นของความรู้สึกผิดและเสียใจ แสงไฟจากถนนดูเหมือนจะเลือนลาง มันสะท้อนความหมองหม่นในใจของเขา ในที่สุด เขาหยุดที่ขอบถนน มองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นจากความมืด เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ไม่มีการแก้แค้นใดที่จะทำให้สิ่งที่เขาทำไปกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต การแก้แค้นไม่เคยนำมาซึ่งความสุข แค่ความสูญเสียและความเจ็บปวด เขาหันกลับไปมองงานแต่งงานที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความสุข และความหวัง ตอนนี้มันเหลือเพียงความเงียบ และความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องเดินต่อไป ไม่ใช่เพราะเขาต้องการแก้ไขอะไร แต่เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น ในที่สุด เขาจึงเดินไปข้างหน้า ด้วยความรู้สึกว่าเขาต้องหาทางออกจากความผิดพลาดที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และในหัวของเขา คำหนึ่งก็ยังคงดังอยู่ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเดินไปอย่างช้าๆ ไม่มีทิศทางที่แน่ชัด แต่ทุกก้าวที่เขาก้าวไปกลับเต็มไปด้วยคำถามในใจ ความรู้สึกที่ท่วมท้นเหมือนกับคลื่นที่ไม่เคยหยุดซัดเข้ามา เขาพยายามจะหนีจากความคิดเหล่านั้น แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกว่ามันตามติดอยู่ทุกที่ เขาไม่เคยรู้สึกเดียวดายขนาดนี้มาก่อน ทุกการกระทำ ทุกคำพูดที่เขาทำในวันนั้น กำลังกลายเป็นบ่วงที่ผูกเขาเอาไว้ไม่ให้หลุดพ้น เมื่อเดินไปถึงริมถนน เขามองเห็นรถคันหนึ่งขับผ่านไป ภายในนั้นเขาเห็นคู่รักสองคนหัวเราะกัน ภาพนั้นทำให้เขาหยุดเดิน เหมือนกับว่าโลกทั้งหมดหายไปแล้ว เขารู้ดีว่าเขาทำผิด แต่ก็ยังไม่สามารถทำใจยอมรับมันได้เต็มที่ เขาหันกลับไปมองที่ห้องแต่งงานอีกครั้ง ในใจเขาหวังว่าเธอจะกลับมา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าเขาทำร้ายเธอมากเกินไป เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น สูดหายใจลึกๆพยายามจะสงบจิตใจ ในที่สุดเขาตัดสินใจกลับไปที่ห้องพักของเขา ความมืดในห้องนั้นค่อยๆกลืนกินเขา แต่ในใจเขารู้ว่าภาพของอดีตจะไม่หายไปจากความทรงจำ และในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าความผิดพลาดที่เขาทำจะคอยหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต เขานั่งลงบนเตียง ความเงียบสงัดของห้องทำให้ทุกสิ่งดูเหมือนจะยิ่งหนักหน่วงขึ้น ในความมืด เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกห่อหุ้มด้วยความผิดพลาดที่ไม่สามารถหนีจากมันได้ หัวใจของเขาเต้นช้าและหนัก แต่ไม่มีความสุขเหลืออยู่ในนั้น ทุกคำพูดที่เขาพูดไป ทุกการกระทำที่เขาเคยทำ กลายเป็นเหมือนรอยแผลในจิตใจของเขา เขาเอนตัวไปข้างหลัง หลับตาลง พยายามจะหาอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกผิดที่ยืดเยื้ออยู่ในหัวใจ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นข้อความจากคนที่เขารัก และน้ำตาก็เริ่มไหลออกมา มันไม่ใช่ข้อความที่โกรธ แต่เป็นคำถามที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าเขาทำร้ายความรักไปจนหมด ทำไมถึงทำแบบนั้น ข้อความนั้นถาม คำถามที่เขาตอบไม่ได้ คำถามที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เขาทำในชีวิตเป็นการหลอกตัวเอง เขาล้มตัวลงบนเตียง จ้องมองไปที่เพดาน ในที่สุด เขารู้ว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาใจของตัวเอง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักและความเข้าใจไม่สามารถหาได้จากการแก้แค้น ทุกสิ่งที่เขาทำในวันนี้ มันจะคอยหลอกหลอนเขาไปจนวันสุดท้าย เขาหลับตาลง ไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอะไรในวันพรุ่งนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือ เขาต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ ในที่สุด เขาก็ได้รู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถคืนความรักที่สูญเสียไปได้ เช้าวันถัดมา เขาตื่นขึ้นมาในห้องที่เงียบสงบ ทุกสิ่งดูเหมือนจะนิ่งไปหมด รอบตัวเขายังคงเต็มไปด้วยความมืดของความผิดพลาดที่เขาก่อขึ้น แต่ในใจของเขา ความรู้สึกที่ท่วมท้นจากเมื่อวานเริ่มค่อยๆเบาบางลง เขามองไปที่หน้าต่าง เห็นแสงแดดอ่อนๆเริ่มส่องผ่านม่าน เหมือนกับว่าโลกยังคงหมุนไป แม้ว่าเขาจะรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย เขาตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง หยิบเสื้อผ้าที่วางอยู่ข้างๆและเริ่มแต่งตัวอย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงพูด ไม่มีคำถาม เขารู้แค่เพียงว่าเขาต้องก้าวเดินไปข้างหน้า เมื่อออกจากห้อง เขาก้าวไปยังทางเดิน เหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวเขาเป็นเพียงภาพเบลอที่ไม่สามารถสัมผัสได้ แต่เขารู้ว่าเขาต้องหาทางออกจากความเจ็บปวดนี้ แม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม เขาเดินไปถึงประตูและเปิดมันออกไป แสงแดดที่ส่องเข้ามาทำให้เขารู้สึกถึงความหวัง ถึงการเริ่มต้นใหม่ เขายังคงรู้สึกเจ็บปวดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในใจลึกๆเขารู้ว่าเขาต้องปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะว่าเขาลืม แต่เพราะเขารู้ว่าเขาควรจะเรียนรู้จากมัน การแก้แค้นไม่ได้ทำให้เขาได้อะไร มันทำให้เขาเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป และวันนี้เขาตัดสินใจที่จะให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน เขารู้ว่าเขาต้องหาทางเดินต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและการสูญเสีย เขายิ้มให้กับตัวเองครั้งแรกในหลายวัน พร้อมกับการตัดสินใจที่จะปล่อยวางและเดินไปข้างหน้า แล้วเขาก้าวเดินออกไป พร้อมกับแสงแดดที่อ่อนโยน ให้ความหวังและกำลังใจในวันใหม่ที่รอเขาอยู่